Edith, Edith, como é que tá o tempo lá agora? Eu vi no jornal. Como é que tá o tempo? Já tá melhor do que tava? Ah, por que que tá a chorar? Eu tô a falar contigo, amor. Edith, tô a falar contigo. Olá, salva do Paraguai. เพื่อนๆ ก็นี่ก็คงเป็นภาษาบราซิลเนาะเป็นเพื่อนๆเป็นเพื่อนๆที่บราซิล ก็มาบอกว่า <coughs> ให้พวกเราไปช่วยเรื่องน้ำท่วมจ้ะเพราะว่าประเทศบราซิลจังหวัดบางจังหวัดน้ำท่วมเยอะ ไม่มีข้าว ไม่มีขนมปัง ไม่มีอะไรกินเขาก็เลยเข้ามาขอเข้ามาทักทาย แล้วก็เข้ามาขอ แต่ตุกว่าตัวตุกเองตุกยังจะเอาไม่รอดเลยเนาะเราจะตุกจะไปช่วยใครได้ อ่ะโอเค Edith, eu já estou a seguir a ti, tá bem? Depois tu volta e carrega no costos para mim, ok? Senão assim não dá. น้องไอซ์บอกว่าขอตัวก่อนนะคะพี่ตุ๊กกราบขอบพระคุณทุกท่านขอบคุณมากๆค่ะน้องไอซ์ขอบคุณน้องลาบูลาบูขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามานะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะลงไลฟ์สดก่อน แต่เดี๋ยวให้ตุ๊กคุยกับคุณอีดิทเขาพูดภาษาบราซิลเดอจ้าเขาร้องไห้อยู่ เดี๋ยวตุ๊กขอพูดกับเขาจักหน่อยจักหน่อย เพราะว่าน้ำท่วมเด้อจ้าน้ำท่วม ที่บราซิลน้ำท่วมที่จังหวัดปารากวัยเนาะก็น้ำท่วม สงสารเนาะประเทศไทยเราน่ะ เวลาน้ำท่วมน่ะ เราก็สงสารเนาะแล้วเวลาประเทศนั้นน้ำท่วมเราก็สงสารคือกัน สงสารเด้อจ้ะแต่ไม่รู้จะช่วยยังไง มันไกลกันเหลือเกิน ขึ้นเครื่องบินไปกี่ชั่วโมงล่ะ มันเกิน18ชั่วโมงนะเพื่อนๆเกินเกิน โอเคจ้ะ เดี๋ยวตุ๊กลงไลฟ์ก่อนนะจ๊ะ Edith, tem alguma coisa, escreve e eu leio, tá bem? Se tem algum problema, escreve para mim, ok? Eu estou aqui em Portugal. A minha filha foi lá ao Brasil pouco tempo ainda. E ela até disse que tá cheio, tá água, muito cheio, เนาะโอเคเพื่อนๆ ตุ๊กขอลงไลฟ์สดก่อนนะจ้า อยากให้ตุ๊กร้องเพลงให้ฟังไหมล่ะอ่ะ <laughs> ตุ๊กลงไลฟ์สดเดี๋ยวตุ๊กจะขึ้นไลฟ์สดใหม่ ตุ๊กจะไปขอน้องคำล่า ขึ้นไลฟ์สดกับน้องคำล่าเด้อจ้า เนาะโอเค เพื่อนๆบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย เดี๋ยวตุ๊กให้ประแจน้องก่อน สองคนที่เขียนเป็นภาษาบราซิลมาเขาพูดภาษาบราซิล brasileira เด้อจ้า ก็พูดภาษาเกือบจะเหมือนตุ๊กอะเนาะโอเค เพื่อนๆตุ๊กอันนี้ไปแน่นอนแล้ว ลงไลน์แน่นอนแล้ว bye bye ลาทุกคนค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ รักรัก love love I love you. If you need me, if you want me to help you, you can talk to me, okay? Can write and I because you write little, I don't understand what you want, but if you write ไม่อ้อยพูดไม่ออก very much I can understand, but a little I don't understand, okay? Okay, bye bye. รักรัก love love.